5 อันดับนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่ที่ใช้ชีวิตติดดิน อันดับ 5 ตั๊กแตน ชลดา เจ้าของเสียงทรงพลังจากเพลงอกหักนับไม่ถ้วน แม้จะมีชื่อเสียงเงินทอง แต่เธอเลือกใช้ชีวิตเรียบง่าย อยู่บ้านทำสวน ไม่ต้องแต่งเติม เป็นคนดังที่กล้าพูดความจริง แม้ในวันที่คนอื่นเงียบ อันดับ 4 ต่าย อรทัย สาวดอกหญ้าของแท้ เธอคือหนึ่งในนักร้องหญิงที่มีแฟนเพลงทั่วประเทศ แต่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ต้องใช้ชีวิตหรูหราก็สุขใจได้ อันดับ 3 ไผ่ พงศธร เสียงหวานๆ ของไผ่ไม่ได้มีแค่ในเพลง แต่ตัวจริงของเขาอบอุ่นไม่ต่างจากเสียง วันว่างๆ ทำไร่ทำนา ไม่มีภาพอวดรวย นี่แหละตัวอย่างของวิถีชีวิตแบบสมถะและติดดินตัวจริง อันดับ 2 ไมค์ ภิรมย์พร ไอดอลขวัญใจคนใช้แรงงานทั่วไทย แม้จะมีรายได้หลักล้านต่อปี แต่ไมค์ยังคงเลือกทำนาเลี้ยงควาย ปลูกผักกินเอง สมถะและไม่หลงแสงสี นี่แหละเกษตรกรลูกทุ่งของแท้ อันดับ 1 มนต์แคน แก่นคูน พ่อใหญ่ขวัญใจแฟนเพลงลูกทุ่งทั่วไทย ใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนวันแรกที่ยังไม่ดัง เขาคือศิลปินที่ไม่ได้มีดีแค่ร้องเพลง แต่ยังใช้ชีวิตติดดินแบบสุดๆ